สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหนูจะนำเรื่องราวปริศนาธรรมของหลวงตาบุญชื่นมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับเดี๋ยวไปดูนะครับปริศนาธรรมที่หนูจะนำมาฝากกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นรูปภาพที่นะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับเข้าไปพัก เพื่อนะครับ ครู่นะครับเพื่อเอาแรงนะครับเพื่อเดินธุดงค์ต่อนะครับ ก็มีนะครับปริศนาธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ นี่นะครับ หลวงตานะครับก็ให้พรนะครับ หัวข้อนะครับที่หนูจะแปลปริศนาธรรมนะครับ หลวงตานะครับบุญชื่นนะครับ แวะพักผ่อนคลายนะครับว่าน คุณยายนะครับ เมื่อวันที่นะครับยี่สิบนะครับเมษายนนะครับ เพจนะครับอีสานไม่สิ้นคนดีนะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่านะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับสาธุ หลวงตาบุญชื่นนะครับแวะพักเพื่อผ่อนคลายนะครับหน้าบ้านของนะครับนางรันศรีจันทร์นะครับ อายุนะครับ อายุแปดสิบปีนะครับ นะนะครับที่บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็บ้านเลขที่นะครับบ้านถ้ำมูลนะครับ หมู่สี่นะครับ ตำบลนะครับสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ แล้วนะครับปริศนาธรรมที่จะแปลออกมานะครับ หลวงตาเข้าไปพักนะครับที่บ้านนะครับยายท่านหนึ่งนะครับ อายุแปดสิบนะครับก็ตีเป็นแปดศูนย์นะครับ หรือศูนย์แปดนะครับ บ้านเลขที่นะครับจะสังเกตว่าจะมี บ้านเลขที่นะครับก็จะเป็นตัวสีนะครับแล้วก็หมู่หมู่สีนะครับ อาจจะเป็นนะครับสี่สี่นะครับ ศูนย์สี่นะครับแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะพามาดูนะครับ ตัวเลขนะครับ ประจำวันนะครับ ตัวเลขประจำวันนะครับว่า แต่ละงวดนะครับตัวเลขจะออกตรงกับตัวไหนนะครับ สำหรับนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตัวเลขนะครับที่จะออกนะครับ เป็นตัวเลขที่ตรงกับรางวัลนะครับ วันอาทิตย์นะครับก็จะมีตัวเลข ตัวนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ เอานะครับตัวเลขประจำวันอาทิตย์ก็จะมี ศูนย์หกหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็หนึ่งหกสามหกนะครับ ห้าเก้าแปดศูนย์นะครับหนึ่งสองนะครับสามสาม สามแปด หกหก เจ็ดเจ็ดนะครับ แปดเก้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ สิบนิ้วนะครับขอประกบพนมมือกล่าวคำว่าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ